รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีมิตรรักนักถอดรหัสทุกท่านครับ วันนี้เรายังอยู่กับราชันจอมถอดรหัสที่โกยเงินรางวัลกับเราไปแล้วเกือบจะ1.5 ล้านแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้คุณใบเฟิร์นนั้นจะมีดีพอที่จะคว่ำคุณโจ้ได้หรือไม่ เราไปดูเกมการแข่งขันของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่าครับ
Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ โจ้ครับ
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่ถูกต้องครับผม ภาพแรกเป็นภาพของสตอนะฮะ ภาพที่2และภาพที่3คือภาพของ character ในภาพยนตร์นะครับชื่อเขาก็คือแฮร์รี่ แต่แฮร์เนี่ยชัด ส่วนรี่เนี่ยเบลอก็เลยกลายเป็นสตอเบลอรี่ออกเสียงให้ถูกสตรอเบอรี่นะครับกลับมาเป็น 10,000 ต่อ 2,000 ครับ เกิดอะไรขึ้นครับคุณใบเฟิร์นฮะ
เหมือนเมื่อกี้ก็ได้สตรอเบอรี่อะค่ะแต่อยู่ๆก็ทำไมไม่กดไม่รู้ <laughs> เหมือนชะงักไป
แล้วคุณก็ไปแบบช้ามาก ยังไม่ถอดใจใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังนะเราเพราะว่าต่อให้เราจะแบ่งเล่นหรือไม่แบ่งคือเราจะเหลือเงินแค่ไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เรายังไม่หมดโอกาส
ใช่
ต่อให้ต้องหมดหน้าตักก็ไม่หมดโอกาสและโชคดีที่เขาตอบถูก เพราะเราสามารถแบ่งเล่นได้ หรือจะหมดหน้าตัก
พวกเราปรบมือเป็นกำลังใจก่อนค่ะเท่าไหร่ไม่รู้
ต้องบอกว่าเป็นผู้ท้าชิงที่สมศักดิ์ศรีจริงๆนะฮะแล้วก็ใช้รหัสภาพไปเยอะด้วยเหมือนกันคุณใบเฟิร์นครับสิทธิ์ของคุณเราห้ามคุณไม่ได้
สนุกมากเลย
2,000 ตรงนี้ยังไงดีฮะ
ขอดึงสติตัวเองกลับมาอีกนิดนึงค่ะ 1,000 ค่ะ
เยี่ยมครับ 1,000 ครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
อุสามณีไม่ค่อยเก่ง อุสามณีไม่ค่อยเก่ง
ใบเฟิร์นครับ
ขวัญอ่อนค่ะ
ขวัญอ่อน กลับมาเป็น 3,000 ต่อ 9,000 ครับ
นี่ถ้าเขาขวัญอ่อนไปนิดเดียวโดนโจ้ขโมยเลยนะเมื่อกี้
ไปพร้อมกันเมื่อกี้ไปพร้อมกันแต่เขามีช่วงตวัดโอ้โหแบบว่า
พร้อมเลย ใช่ ตรงนี้ก็พร้อมกันเหมือนกันค่ะแบบโอ้โหมากันเกลียวกราวเลย
ตอนนี้ก็พร้อมกันคุณเอ๋ยได้อีกแล้ว
ค่ะ
ยินดีกับคุณใบเฟิร์นที่ดึงกลับมาได้ถึง 2,000 นะครับจากที่เหลืออยู่แค่1,000 เดียว
อืม
กับอุสามณี ไม่เก่งก็คือขวัญ อ่อน ขวัญอ่อนหายขวัญอ่อนหรือยังครับ
ตุ้มต่อมอยู่ค่ะ
ยังตุ้มต่อมอยู่แต่ตุ้มต่อมตุ้มต่อมลอยนะอันนี้ตุ้มต่อมตุ้มต่อมลอยขึ้นมาจาก 1,000 มาเป็น 3,000 แล้วโจ้ครับ เรามี 9,000 เขามี 3,000
โอ้โห
2,000 ครับ
ฮะ
2,000
2,000 มาแล้ว
2,000
รวมเป็น 4,000 ตรงกลางเท่ากับว่า ยังทำให้คุณใบเฟิร์นอยู่ต่อได้อีกหนึ่งข้ออย่างแน่นอนอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องดูมาขอเสียงปรบมือทั้งคู่หน่อยครับ
สู้ๆทั้งคู่เลยค่ะ
4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์ รหัสภาพมาครับ โจครับ
กอเอียะครับ
กอเอียะ ถูกต้องครับผม นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ภาพแรกภาพของเกี๊ยะนะฮะเกี๊ยะญี่ปุ่นบ้านเราจะเรียกว่าเกี๊ยะ
ค่ะ
ส่วนภาพที่สองก็คนอเต็มไปหมดเกี๊ยะอหวนกลับกอเอียะตอนนี้โจ้ครับ กลับมาสวยงาม 11,000 ต่อ 1,000 ครับ เท่ากับว่าทั้ง scoreboard นะครับยังมีถึง 12,000 โดยที่โจ้ถืออยู่
ค่ะ
11,000 คุณใบเฟิร์นเหลือ 1,000 สุดท้าย ไม่สามารถแบ่งได้แล้ว อยากจะให้แบ่งเหลือเกินแต่แบ่งไม่ได้จริงๆ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
หมดหน้าตักคุณใบเฟิร์นครับรวมกับของโจ้เป็น 2,000 ตรงกลาง
สู้ๆค่ะ
โอกาสสุดท้ายของคุณใบเฟิร์นนะครับ หมดหน้าตักไปแล้วแต่โอกาสยังรออยู่ตรงกลางแค่ต้องดึงกลับมาให้ได้เท่านั้นเองและเกมไปกันต่อ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ ปราดภาพมาครับ ใบเฟิร์นครับ
พยายาม
ถูกต้องครับอยู่ต่อครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
แจ๋วมาก
เธอไม่คิดอะไรแล้วเธอแค่รู้ว่าภาพขึ้นเธอตบแล้วเธอก็นั่งงงๆพยายาม
อันนี้เขาตอบหรือเขาบอกตัวเองคะเนี่ยพยายามบอกตัวเองแล้วมันเป็นคำตอบใช่ไหมมันตรงกับคุณมากเลยอะเจ๋งมากค่ะใบเฟิร์นค่ะ
ก็แบบตบแล้วเขาจะแบบ
พยายาม
พยายาม นะฮะภาพแรกผ่านก็พอผ่านนะครับแล้วก็ยาและยา
โอ้โห
จบด้วยมอม้าพยายาม สำเร็จครับผมกลับมา 2,000 ต่อ 10,000 ครับ
นี่สิไม่ไว้ใจ
แต่ก็ยังไม่พ้นนะฮะยังไม่พ้นนะครับเขาเรียกว่าความรู้สึกเสียวสันหลังอีกหนึ่งครั้ง เพราะโจ้ครับเขามี 2,000 โจ้สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
นั่นไง
2,000 ครับผม หมดหน้าตักคุณใบเฟิร์นอีกหนึ่งครั้งครับรวมกับของโจ้อีก 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ 2 พยางค์2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ส่วนที่ยื่นจากก้น ใช้การได้นานมาก ส่วนที่ยื่นจากก้น ใช้การได้นานมาก
โจครับ
หางยาวครับ
ไม่ใช่ครับ
ส่วนที่ยื่นจากก้น ใช้การได้นานมาก
ทีมซิลเบอร์10กดไปแล้วค่ะ
ทีมซิลเบอร์10 กดแล้วครับ
ส่วนที่ยื่นจากก้น ใช้การได้นานมาก
ใบเฟิร์นครับ
หนทางค่ะ
ถูกต้องครับ
ได้หนทางสู้ต่อแล้ว
ส่วนที่ยื่นจากก้นคือหาง
หาง
ใช้การได้นานก็คือทน หางทนผวนกับหนทางกลับมาอีกครั้งครับ 4,000 ต่อ 8,000 ครับ
โอ้โหเธอไม่ยอมจริงๆนะเนี่ย
เอาล่ะ เมื่อกี้นี้ทำให้เห็นเลยว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆ
อดอีกแล้ว
จาก
เหนื่อยเลย
1,000 หมดหน้าตักจาก 2,000 หมดหน้าตักติดๆกัน กลับมาได้ตอนนี้เธอยืนอยู่ที่ 4,000 ต่อ 8,000 ห่างกันครึ่งก็จริงแต่หายใจได้สบายแล้ว กับ 4,000 ตรงนี้ โจครับ เร็วไปนิดเดียว
ครับ
เร็วไปนิดหนึ่ง น่าจะตื่นเต้นด้วย นะครับห่างกันอยู่ 4,000 ตรงนี้โจ้มีอยู่ 8 จะสู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ครับ
1,000 กลับมา 1,000 แล้วกลับมา
กำลังจะตะโกน 4,000 เลยไหม นะคะ
1,000 เลยนะครับมารวมกันเป็น 2,000 ตรงกลางฮะ 2,000 ตรงกลางครับ แชมป์จะขึ้นนำได้อีกหรือไม่ Davinci ขอ 5 พยางค์ Davinci ขอ 5 พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ5พยางค์ Davinci ขอ5พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ทีมสติลมาอีกแล้วค่ะเบอร์ 10
ทีมสติลเบอร์10 กดอีกแล้วนะครับ
คุณมาร์คมาอีกแล้วค่ะ ยังไง มาถึง
ไม่ได้ครับและก็ไปถึงเขาแล้วกดหลายรอบแล้วยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
กดเยอะจริงๆค่ะคุณมาร์คนี่ครั้งแรกที่ตอบเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม
อ่ะคุณตอบว่า
กรกฎาคมครับ
กรกฎาคม รับไป 1,000 ครับ
เย้ แน่นอนไม่เพียงแค่นั้นนะคะรับ gift set นะคะจากดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำ2เท่าเพิ่มประโยชน์ทุกวันดีทุกวันดีกับคุณมาร์คแน่นอน
ภาพแรกเป็นภาพของการจุงนะฮะจุง ภาพที่สองบอกไม่เอางองูก็ตัดงองูออกไปจุงก็เหลือจู และภาพสุดท้ายคือภาพของลายจุลายภาษาอังกฤษแปลกลับเป็นภาษาไทยกรกฎาคม นั่นเอง5พยางค์ เสียไปจนได้เลยทำให้สถานการณ์กลับมาไม่ค่อยจะดีอีกครั้งแล้วสำหรับคุณใบเฟิร์นเพราะว่าโจ้ยังไงยังเหลือ 7,000 คุณใบเฟิร์น มีอยู่ 3,000 เล่น 1,000 ไม่ได้ คนละ 2,000 ตรงกลางเป็น 4,000 ตรงกลางครับ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ครับรหัสเสียงมา
ผู้ชายหน้าขอ ผู้ชายหน้าขอ ผู้ชายหน้าขอ
โจ้ครับ
มอร์แกนครับ
มอร์แกน 9,000 ต่อ 1,000 ครับ ผู้ชายก็คือแมน หน้าขอ ก็คือกอ ก่อนขอเนาะ แมนกอหวนกลับมอแกน โอ้โหทำให้แชมป์ของเรานะครับตอนนี้กลับขึ้นนำ ห่างแบบสุดๆ 9,000 ต่อ 1,000 กลับมาที่คุณใบเฟิร์น ก็แบ่งเล่นไม่ได้เพราะพันสุดท้ายแต่ เมื่อกี้คุณทำได้มาแล้ว2ครั้งติดๆด้วยกัน เรามาดูกัน ว่าจะทำได้อีก1ครั้งหรือเปล่า หมดหน้าตักคุณใบเฟิร์นครับ
อีกครั้งหนึ่งที่ต้องบอกว่าสู้ๆนะคะแต่หรือเธอชอบสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่รู้เพราะอย่างนี้ที่ไรเธอจะตีกลับมาได้ทุกทีเลย
ยังสู้อยู่
สู้ค่ะ
2,000 นี้ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ อยากกินอีกเยอะๆ อยากกินอีกเยอะๆดูดีๆครับ5 4
ลองตอบไหมลองตอบไหม โอ้ไม่ได
ไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับ
้ ไม่มีใครใช้สิทธิ์เลยด้วยค่ะ
คิดไม่ออกเลย
หมูตัวนี้ตะกะมากเขาบอกว่าเขาอยากกินอีกเยอะๆและสิ่งที่เขาอยากกินอยู่คือ
ค่ะ
มันมาก
เขาหมูทำไม3พยางค์
หมูติดมัน
หมูติดมัน Davinci ขอคืน 2,000 ครับ
โอ้โห
และก็ทำให้โจ้นะครับแชมป์ของเรายังคงเป็นแชมป์อยู่ ที่ 29 สมัยและขอเสียงปรบมือดังสุดๆให้กับคุณใบเฟิร์นครับ
โอ้ยเก่งมากๆค่ะคุณใบเฟิร์น
วันนี้กลับไปนะครับ
เก่งมากเก่งมากๆ
เก่งมากเก่งมากครับ
สมศักดิ์ศรีจริงๆพร้อมกับเงินที่ steal มา
เย
4,000
้
ทั้งหมดนะครับผมสำหรับนะฮะคู่ โจ้
ค่ะ
และใบเฟิร์นนะครับใช้รหัสทั้งหมดไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้19 รหัสด้วยกัน
โอ้ โห
เยอะมาก
ตายละ
เยอะจริงๆรู้สึกไงบ้างแชมป์ตอนนี้
ผมบอกแล้วครับว่าพี่เขาเก่งจริง
เขาเก่งมาก
ครับพี่เขาเก่งมาก
และเขาก็พร้อมที่จะโค่นเราได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะถ้าเราตั้งสติเราไม่ได้
ครับ
น่วมไหมตอนนี้
เหนื่อยเลยครับ
เอาล่ะจังหวะของพวกเรามาถึงแล้วค่ะ
เหนื่อยเลย
ถูมือรอเลยนะคะ ตอนนี้คือเขาบอกตีเหล็กให้ตีตอนร้อนตอนนี้โจ้กำลังอ่อนแรงขนาดนี้เป็นเวลาของพวกเราทีมสตีลที่จะลงไปพิชิตแชมป์กันต่อแล้วค่ะแรนดอมค่ะ อยู่ที่ เบอร์ 12 ค่ะคุณอะไรแนะนำตัวเลยค่ะ
เบอร์12 ครับ
เต้ครับ
คุณเต้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่มานั่งตอนนี้ถอดรหัสได้บ้างหรือยังคะ
ได้บ้างครับ
ได้บ้างนะเป็นการกักไว้ก่อนเพราะเขาจะไปตอบได้มากตอนลงไปแข่งตรงนู้นนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณเต้ด้วยค่ะ
ได้ เชิญครับ
สู้ๆค่ะพี่เต้
เชิญคุณเต้ครับ สวัสดีครับคุณเต้ครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ว่างงานครับ
ว่างอยู่ช่วงนี้
ใช่ครับ
เป็นโอกาสของคุณแล้วดีเลยครับมา Davinci นี่ไม่มีที่ไหนที่จะสามารถสร้างทรัพย์ได้เร็ว
ฮะ
นะครับอยู่ที่เรา
อ่า
ชาวไหวพริบสติสมาธิของเราต้องพร้อมแค่นั้นเองและที่สำคัญ เป้าหมายหลักวันนี้คือต้องโค่นแชมป์ให้ได้
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าคุณเต้มีเวลาอยู่ถึง20สมัยเลยสิคะ
ฮะ ช่วงนี้ไม่ต้องทำอะไร
ใช่ไหม
ใช่ไหมมาอยู่กับเราต้องโค่นแชมป์ให้ได้คุณเต้ครับ
ต้องใช่สิคะคุณเต้ค่ะ
นะฮะ ยังไม่ได้ steal มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาเปิดศักราชโอกาสของคุณ
ยังครับ
ข้างหน้านี้เลย นะครับสู้ๆครับ Davinci ใส่ไปครับคนละ 10,000 และสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ รหัสแรก Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ เดือนนี้ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยครับ
ทีม steal มาแล้วค่ะ
ทีม steal เบอร์ 5 กดแล้วนะครับ โจ้ครับ
ตัดหญ้าครับ
ตัดหญ้า ถูกต้องครับ เพราะว่านะฮะต้าเขาบอกแล้วว่าเดือนนี้ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยครับคือต้าประหยัดนะฮะแต่ภาคที่2บอกไม่เอาประก็เลยเหลือแค่ต้าหยัดหวนกลับตัดหญ้าขึ้นนำก่อนครับแชมป์ 12,000 ต่อ 8,000 ครับ เต้ครับ 8,000 ครับสู้เท่าไหร่ฮะ
2,000ครับ
2,000 มา
โอ้
2,000 ครับบวกของโจ้อีก 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลางและแน่นอนถ้าดึงกลับไปได้กลับมาเริ่มใหม่เสมอกันที่ 10,000 ครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ทีม steal มาแล้วค่ะ
โจ้ครับ
งาดำครับ
งาดำ ถูกต้องครับผม
ไวเหมือนเดิม
ภาพแรกนะฮะชี้อย่างชัดเจนนะครับเป็นคนที่เดินอยู่มีเงาทั้งสีส้มสีน้ำเงินสีดำชี้ไปที่เงาดำแต่ภาพที่สองบอกไม่เอาสระเอ เหลืองาดำทันทีงาดำมีประโยชน์มากเพราะว่ามีสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเราได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นบริโภคบ่อยๆดีอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้โจ้ขึ้นนำนะครับ
ค่ะ
14,000 ต่อ 6,000 ครับพี่เต้ สู้เท่าไหร่ครับ
1,000ก่อนครับ
1,000ก่อนนะฮะโอเคครับ 1,000 ฮะรวมกับของโจ้อีก 1,000 เป็น 2,000 ตรงกลางและถ้าพี่เต้ดึงกลับมาได้จะขึ้นตามที่ 7,000 ต่อ 13,000 แต่ถ้าเกิดเสียไปอีกเราจะเหลือ 5,000 ตรงนี้ นะครับ 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 5 พยางค์ 5 พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ
หากแชมป์โจ้ของเรานั้นเอาชนะคุณเต้ไปได้อีกสมัยแล้วก็จะเท่ากับว่าเดินทางมาถึงครึ่งทางของเงินล้านที่2กันแล้วนะครับและจะมีใครหยุดเขาได้หรือไม่นั้นเอาไว้กลับมาติดตามชมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม 5 โมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ